วันนี้ผมไปหาคอมมือสองจาก Shopee มาเล่นอีกแล้วครับ เครื่องนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แจ้งไว้ก่อนตรงนี้ว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยไม่ใช่เครื่องที่แบบว่าเสียบปลั๊กพร้อมเล่นอะไรแบบนี้นะครับ แต่เป็นเครื่องที่คุณต้องใส่อะไรเพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะให้ใช้งานได้นะฮะ คือมันเหมาะกับงานของผมงานหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรยังไงนะผมก็เลยซื้อมาแล้วก็มาทำคลิปให้ได้ดูกันว่าเออถ้าจะซื้อเครื่องแบบนี้มันคุ้มค่าดีไหมนะฮะโอเค ถามว่ามันมายังไงเครื่องนี้นะครับ เดิมทีมันคือ Acer Wellington ตอนนี้มันก็เป็น Acer Wellington แหละ มันเหมือนเดิมแค่มันตกรุ่นแล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มันใช้ CPU Intel Gen หก นะครับ เป็นคอม Office คอมอะไรแบบนี้ พอมาตกรุ่นเขาก็โละออกมา ปกติแล้วคอมมือสองเขาก็จะขายแบบว่าพร้อมใช้อะไรแบบนี้มีทุกอย่างมาครบ แต่เครื่องนี้ครับเขามาขายราคาถูกแล้วเขาไม่มี CPU RAM กับ SSD มาให้ ก็คือคุณต้องซื้อใส่เพิ่มเองนั่นเองนะครับ ถามว่าเขามีอะไรมาให้นะครับเขามี power supply มีเคส มีไดรฟ์ ดี วี ดี มีเมนบอร์ด แล้วก็มีพัดลม CPU มาให้นะฮะ มันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่ามี CPU มี RAM มี SSD อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใช้ได้อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดบอกว่าคุณจะบิวสักเครื่องหนึ่งคือแบบเอ้ยเครื่องมันถูกดีแล้วแบบว่าอยากจะหาของมือสองมาใส่มาใส่อะไรแบบนี้ จะจบที่งบเท่าไหร่นะครับ หรือว่าบางชิ้นเป็นมือหนึ่งอะไรแบบนี้มาดูกันนะฮะ เริ่มต้นที่โครงของมันก่อน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อมา CPU นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันใช้ Intel Gen หก เนาะ ตอนนี้ Gen หก มันไม่มีมือหนึ่งขายแล้วนะครับ ก็หามือสองมาใส่นะครับ ราคาผมไปหาดู Core ไอ ห้า ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับ อยู่มา สองพัน บวกลบนิดหน่อยก็ไปต่อราคาคนขายมือสองเอานะครับ ก็รวมกับค่าเคสเข้าไปนะครับ ต่อมา แรมนะครับ เครื่องนี้ใช้ แรม ดี ดี อาร์ สี่ ผมมองว่ายุคนี้สักแปดกิกกำลังสวยนะ หาราคามือหนึ่งมือสองแล้วก็เออไม่ต่างกันมากก็มือหนึ่งไปนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ แปดกิก ต่อมา SSD นะครับ เครื่องนี้เดิมทีเขาใช้ฮาร์ดดิสก์ขนาด สามจุดห้า นิ้ว เป็น SATA ปกติทั่วไปนะครับ นี่เป็นแบบนี้ หรือคุณจะเอา SSD สองจุดห้า มาแปะกาวก็ไม่มีใครห้ามนะผมก็เลือกไป way นั้น ค่า SSD สองร้อยสิบ กิกอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ รวมทั้งหมดแล้วถ้าเกิดคุณประกอบเครื่องนี้ให้มันสามารถใช้งานได้นะครับ มีแรมมี SSD มีอะไรพร้อมนะครับ อยู่ที่ ห้าพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทครับ ห้าพันหกร้อย อ่าแต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เครื่องนี้มี พี ซี ไอ Express นะครับ สามารถใส่การ์ดจอได้ใส่อะไรได้ แต่การ์ดจอที่คุณจะใส่ได้เนี่ย มันต้องมี สอง ข้อกำหนดนี้ด้วยกัน ก็คือมันเป็นการ์ดแบบ low profile และมันเป็นการ์ดแบบ half height ครับ ซึ่งการ์ดที่ผ่าน สอง ข้อกำหนดนี้มันคือ จี ที หนึ่งพันสามสิบ ครับ หรือ จี ที เจ็ดร้อยสามสิบ ครับ ใส่ไปทำไม ใช้ iGPU ในตัว Intel ก็ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้อะไรบางอย่างจากมันเพิ่มจริง ก็ใส่ได้ แต่ไม่ติดอะไร แต่ผมมองว่า มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องใส่ขนาดนั้นครับใช้งานทั่วไปนะครับผมก็เลยเปลี่ยนไปอัพ SSD เอ็ม ดอท ทู แทนนะเพราะว่าเครื่องเดิมอย่างที่ผมบอกไปมันเป็น สองจุดห้า สามจุดห้า นิ้วเนาะผมก็เลยไปซื้อตัวแปลง เอ็ม ดอท ทู มาอันละ ห้าสิบเก้า บาทมามาใส่เข้าไปนะครับแล้วก็สามารถใส่ SSD เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี ได้นะครับกรณีใครมี SSD อยู่แล้วก็ใส่เข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าจะซื้อมือหนึ่ง SSD สักตัวหนึ่งผมหยิบ ดับเบิลยู ดี เอส เอ็น ห้าเจ็ดศูนย์ มาก็แล้วกันนะครับผมใช้แล้วก็ดีก็เออก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ SSD หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ตัวแปลง ห้าสิบเก้า รวมกับค่าเครื่องที่ผ่านมาเมื่อกี้ ถอด SSD สองจุดห้า ออกไป จะจบที่ หกพันห้าร้อยแปด บาทครับ หกพันห้าร้อย นะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่ แล้วมันก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ถึงมันจะใส่ เอ็ม ดอท ทู SSD ไม่ได้ แต่มันใส่ เอ็ม ดอท ทู Wi-Fi ได้ครับ คุณสามารถใส่การ์ด เอ็ม ดอท ทู Wi-Fi ได้ ผมก็ชั่งใจระหว่างว่า เอ้ย จะซื้อการ์ด ยู เอส บี ธรรมดามาเสียบดี หรือว่าจะซื้อ เอ็ม ดอท ทู Wi-Fi มาใส่ดี พอผมไปหาราคาการ์ด Wi-Fi มือ สอง แล้วนะครับ ก็เลิกคิดถึงออปชัน ยู เอส บี ไปได้เลยครับ เพราะว่าการ์ด Wi-Fi มือ สอง ที่เป็น เอ็ม ดอท ทู เนี่ย ราคามันอยู่ที่อันละร้อยครับ หนึ่งร้อย บาทถ้วน มีเหตุผลอะไรอีกที่จะซื้อการ์ด ยู เอส บี มาใส่ ก็นั่นแหละครับ ไปซื้อการ์ด Wi-Fi เอ็ม ดอท ทู มาใส่ แต่ปัญหามันยังไม่จบครับ มันยังไม่จบแค่นั้น เพราะว่าเครื่องนี้เดิมๆมันไม่มี Wi-Fi มา มันก็เลยไม่มีเสาอากาศมาให้ครับ ผมก็เลยต้องไปซื้อชุดเสาอากาศมาเพิ่มอีกชุดหนึ่ง ซึ่งชุดเสา สองร้อย บาท แพงกว่าการ์ด Wi-Fi อีกนะครับ แต่พอใส่แล้วมันก็เล่น Wi-Fi ได้นะครับ ตัวการ์ดมันเป็นของ Intel แปดสิบสอง อะไรสักอย่างนี่แหละ รองรับ Wi-Fi ห้า ความเร็วสูงสุด แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมกะบิตเนี่ยสมัยนี้สบายๆนะครับ รวมแล้วถ้าบอกว่าใส่การ์ด Wi-Fi ไปด้วยนะครับ จะจบที่ หกพันเจ็ดร้อยแปด บาทครับ หกพันเจ็ดร้อย เริ่มไม่ถูกแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าใครบอกว่าจะบิวแบบผมเนี่ยสั่งของมือสองจากหลาย ๆ ที่นะผมมองว่าไม่คุ้มสักเท่าไหร่แต่ได้สนุกนะครับ ได้ลองได้ทำอะไรพวกนี้นะฮะ คือถ้าบอกว่าไปซื้อมือสองที่มันแบบว่าสำเร็จทั้งเครื่องมาแล้วทุกอย่างครบเสียบเล่นได้เลยอะราคาประมาณนี้ก็ได้สเปคประมาณนี้ก็มีนะครับ ไอ ห้า Gen หก ราคาประมาณ หกพัน กว่าบาทเนี่ยก็มีขายนะครับ แต่มันจะมีงานหนึ่งที่มันจะคุ้มมากครับไอ้เครื่องละพันสี่อันเนี้ยนะครับ คือกรณีที่มีของอยู่แล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่ผม ซื้อมา เพราะว่าบ้านผมมี ซี พี ยู เก่ามีแรมเก่ามี SSD มีอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ผมก็ซื้อก็ซื้อเครื่องมาใส่จบไปนะครับ ถามว่าไอ้เครื่องเนี้ยที่ผมวางอยู่เงี้ยผมทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็ซื้อเครื่องมาพันสี่อ่ะ ซี พี ยู ผมมีแล้วแรมผมมีแล้ว SSD ผมมีแล้ว ผมซื้อตัวแปลง ห้าสิบเก้า บาท แล้วก็ซื้อการ์ด Wi-Fi มาใส่ร้อยหนึ่งซื้อตัวเสา Wi-Fi มาใส่อีกสองร้อยจบไปถึง สองพัน นะครับ ทั้งเครื่องจบไม่ถึง สองพัน ก็เอาอะไรเดิมอะไรเก่าแบบว่าเพื่อนให้มาอัพจากเครื่องเก่าถอดจากไหนอะไร แต่ขโมยไม่แนะนำนะครับ ก็นั่นแหละเอามาใส่รวมเป็นตัวนี้ ก็ถือว่าคุ้มดีนะครับ ก็ต้องลองเลือกกันดูว่าใครจะเอาไปใช้อะไรแบบไหน แล้วถามว่าผมเอามาเนี่ยผมเอามาทำงานอะไรนะครับ เครื่องนี้ผมเอามาใช้ที่โต๊ะทำงานของผมนะครับ โต๊ะที่แบบว่าผมเอาไว้ซ่อมของทำวงจรทำอะไรพวกนี้นะครับ ก็เอาไว้เปิดเว็บทั่วไปดูข้อมูลดูพวกโค้ดพวกอะไรแบบนี้เขียนโปรแกรมอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เปิด Data Sheet ดู พี ดี เอฟ ทำแบบ พี ซี บี ขึ้นแบบ ทรี ดี Print พวก SketchUp อะไรพวกนี้ สบายๆนะครับ SketchUp นี่คือขึ้นแบบ ทรี ดี Print นะ ถ้าเกิดเอาไปขึ้นแบบคอนโดอันนั้นก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> ก็ใช้งานได้สบายๆนะครับ เกมเล่นได้ครับ เกมคลายเครียดเล็กๆ เล่นได้ Minecraft เล่นได้วงเล็บว่าไม่ลง shader นะครับ คือเล่นเดิมๆมาเล่นได้นะฮะ แล้วก็พอร์ต พอร์ตของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ ข้อจำกัดมันคือมันมี output จอแค่ สอง จอก็คือเป็น ดี วี ไอ แล้วก็ Dis ไอ้ไม่ DisplayPort ดี วี ไอ แล้วก็ วี จี เอ ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ DisplayPort นะครับ แต่ก็ถ้าใครบอกว่าใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็แปลงได้นะครับ แปลงจาก ดี วี ไอ ได้ง่ายๆ ไม่แพงแต่ DisplayPort นี่อาจจะงานยากนิดนึงนะฮะ ก็อาจจะต้องซื้อตัวแปลงเพิ่มนะครับ ยู เอส บี มีมาให้ แปด พอร์ตครับ เยอะเยอะกว่า เยอะกว่าของบางเครื่องอีกนะครับ ด้านหลัง สี่ ด้านหน้า สี่ นะครับ รวมแล้ว แปด พอร์ต LAN Gigabit Audio เสียงเข้าเสียงออกไมค์อะไรธรรมดานะครับ แล้วก็มี serial มี parallel มาให้นะครับ กรณีที่ใครแบบว่าจะไปต่อกับเครื่องจักรไปต่อกับอุปกรณ์อะไรเก่าๆ ก็มีมาให้ serial สอง พอร์ต parallel หนึ่ง พอร์ตนะครับ เสียงไม่ดังมาก กินไฟไม่เยอะมากนะ ไม่ถึง ร้อย วัตต์นะครับ เครื่องนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน ใครอยากจะซื้ออะไรก็ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอได้เลยนะ เครื่องนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ลิงก์ที่อยู่ในคำอธิบายวิดีโอนี้ก็เป็นลิงก์ Affiliate นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณกดลิงก์ผมซื้ออะไรจากลิงก์ผม แล้วก็ผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นได้ส่วนแบ่งนิดนึง แล้วผมก็เอาค่าส่วนแบ่งนั้นมาซื้อของแบบนี้แล้วก็ทำเป็นคลิปวนไปเรื่อยๆ วนเป็น loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแล้วเพียงเท่านี้ แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ